หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทีมค่ะ
พลอยค่ะ
ออยค่ะ
น้องป้างค่ะ เบลค่ะ
ไปครับ
วันนี้พวกเรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้พวก
ถ่ายหนังสั้นใช่ไหมคะ
เรื่องสงครามโลกครั้งที่หนึ่งค่ะ
วิชาสังคมศึกษาค่ะ ของครูเลยคะ
ตั้งสิ
ตั้งสิ
สุดหล่อ
ค่ะ
น้องพี
อยากให้คุณครูตั้งสิลองดูผลงานของพวกเราทั้งหกคนว่าเป็นยังไงบ้าง พวกเราตั้งใจทำอย่างสุดฝีมือเลยทำเป็นหนังสั้นอาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้สาระมากแต่ก็ได้ความฮานะมาสเตอร์มาสเตอร์ลองดูอย่างนี้อ่ะพูดแล้วเดี๋ยวค่ะว่าพวกหนูคุยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าโอเคบ๊ายบาย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะ เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชน ผู้ใหญ่ไม่ควรรับชม
สวัสดีค่ะพัชราภาชัยเชื้อ
สวัสดีค่ะ เชอร์มานบุญยศักดิ์ค่ะ วันนี้มีข่าวอะไรมานำเสนอบ้างคะคุณน้ำ
อ๋อมีข่าวหนุ่มปอกับซุปตานอเตียงหักเพราะมือที่สามค่ะ
เอิ่มใช่หนุ่มมอหรือเปล่าคะ
น่าจะใช่นะคะ
โหชื่อแรงมากค่ะ
ค่ะ
คุณอ้ำเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรค่ะ แล้วคุณพลอยล่ะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ เออท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจนะคะ ตอนนี้สงครามโลกกำลังมาแรงมากเลยค่ะ
วันนี้เรามีวิทยากรทั้งสามท่านที่รอดมาจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ขอ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมอบเออรายการนี้ให้กับวิทยากรทั้งสามท่านนะคะ
ขอพักโฆษณาสักแป๊บหนึ่งนะคะ
สาเหตุโดยทั่วไปที่ทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง ความพ่ายแพ้ของฝรั่งเศสต่อปรัสเซียในปี หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง สอง การที่ยุโรปถูกแบ่งออกเป็นสองขั้ว คือฝ่ายไตรพันธมิตรและฝ่ายไตรภาคี สาม การเกิดลัทธินิยมทหาร สี่ การเกิดการแข่งขันการสะสมอาวุธ ห้า การเกิดจักรวรรดินิยมยุคใหม่ หก การแข่งขันกันทางด้านเศรษฐกิจ เจ็ด การเกิดความรู้สึกชาตินิยม สาเหตุปัจจุบันที่ทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง การลอบปลงพระชนม์ อาร์ชดยุคฟรานซิส เฟอร์ดินานด์ มกุฎราชกุมารแห่งออสเตรียฮังการี โดยผู้ก่อการร้ายชาวเซิร์บนามว่ากาฟริโล ปรินซิป นักศึกษาจากสมาคมแบล็คแฮนด์ ต้องการปลดปล่อยบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนาให้พ้นจากออสเตรียฮังการี ออสเตรียฮังการีจึงยื่นคำขาด สิบเอ็ด ข้อต่อเซอร์เบีย โดยมีเยอรมันหนุนหลังแต่เซอร์เบียก็ไม่ทำตาม ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ออสเตรียฮังการีจึงประกาศสงครามกับเซอร์เบีย และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
หลังมกุฎราชกุมารฟรานซ์เฟอร์ดินานด์แห่งออสเตรียซึ่งจะเป็นจักรพรรดิองค์ต่อไปถูกลอบปลงพระชนม์ในบอสเนียโดยฆาตกรชาวเซอร์เบีย ซึ่งแม้ต่อมาเซอร์เบียจะยอมรับผิดแต่กลับไร้ผลเพราะออสเตรียไม่ยอมรับคำขอโทษนั้น นี่ทำให้ไฟความขัดแย้งประทุขึ้น ไม่มีใครคาดคิดว่าสงครามที่เกิดจากการลอบปลงพระชนม์มกุฎราชกุมารแห่งออสเตรียจะแผ่ขยายออกไปจนเป็นสงครามโลก เพราะในเวลาไล่เลี่ยกัน เยอรมนีก็ได้วางแผนต้องการครอบครองดินแดนใหม่ มีเป้าหมายที่กรุงปารีสของฝรั่งเศส ขณะนั้นฝรั่งเศสเป็นพันธมิตรอันเหนียวแน่นกับรัสเซียและอังกฤษ ซึ่งหันมาจับมือกัน แต่ความตึงเครียดก็ค่อยๆก่อตัวขึ้น การเปิดฉากรบของเยอรมนีเริ่มต้นจากการบุกเข้าสู่เบลเยียม นี่จึงเป็นการฝ่าฝืนนโยบายความเป็นกลางของประเทศ และถือเป็นการทำสงครามพร้อมกันทั้งสองแนวรบ และดูจะสายเกินไปที่จะหยุดยั้งเอาไว้ได้ ปีสิงหาคม อังกฤษก็เข้าร่วมทำสงครามต่อต้านกองทัพเยอรมัน ขณะที่กองกำลังสนับสนุนอีกหลายหน่วยได้ถูกส่งเข้าไปต่อต้านความทะเยอทะยานของเยอรมนี การห้ำหั่นครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จึงเปิดฉากขึ้น ความร้ายแรงของยุทโธปกรณ์สงครามของเยอรมันทำให้ฝรั่งเศสต้องพ่ายแพ้ ขณะที่เยอรมันยังคงเดินหน้าบุกเข้าไปในเบลเยียมและอาร์เดเนส ฝรั่งเศสต้องถอยร่นเพื่อป้องกันกรุงปารีสให้พ้นจากการรุกราน สามวันหลังจากนั้นเยอรมันก็เริ่มแตกขบวน แผนการตีขนาบของเยอรมันประสบกับความล้มเหลว และมีผู้เสียชีวิตในสมรภูมิราว สองหมื่น คน ไม่มีใครเป็นผู้พ่ายแพ้และกำชัยชนะที่แท้จริง ต่อมาสงครามก็ก่อตัวขึ้น ครั้งนี้เยอรมันขุดสนามเพลาะขึ้นในเขตของฝรั่งเศส มีการประจันหน้ากันราวสามปี สนามเพลาะจึงกลายเป็นเสมือนบ้านของทหารทั้งสองฝ่าย เหล่าอาณานิคมจึงกลายเป็นขุมกำลังสนับสนุนความแข็งแกร่งของกองทัพแต่ละฝ่าย เป็นการต่อสู้เพื่อความขัดแย้งที่พวกเขาไม่เกี่ยวข้องด้วย ขณะเดียวกันผู้หญิงก็ไม่ได้มีหน้าที่เป็นเพียงแม่บ้านอีกต่อไป พวกเธอถูกเกณฑ์ไปทำงานในโรงงานผลิตอาวุธให้กับเยอรมนีถึง สี่แสน คน สงครามค่อยๆขยายวงกว้างขึ้น อาวุธถูกผลิตให้มีขนาดใหญ่และมีอานุภาพทำลายล้างสูงขึ้น และเยอรมันก็นำระเบิดแก๊สมาใช้ทำลายฝ่ายตรงข้ามเป็นครั้งแรก จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ฝ่ายพันธมิตรมีทหารล้มตายไปราว สองแสนห้าหมื่น คน ขณะที่เยอรมันก็ได้รับความสูญเสียไม่แพ้กัน แต่นี่กลับเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย ของนายพลผู้หวังกำชัยชนะในสงคราม
ช่วงสำคัญตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ สามท่านที่นั่งอยู่นี่คือผู้รอดชีวิตจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งค่ะ เอิมอยากทราบว่า เออพวกคุณรอดมาได้ยังไงคะ
อืมมันเป็นอะไรที่พูดยากมากเลยเพราะว่า ช่วงนั้นตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนช่วงวิกฤตจริงๆที่แบบว่าผมเนี่ย รอดตายออกมาได้เพราะคิดดูว่าช่วงนั้นทำไมนะชุลมุนวุ่นวายมาก
มันชุลมุนมาก
ขนาดเสื้อของผมเนี่ยยังหยิบของใครมาก็ไม่รู้เลยดูสิใช่ว่า
สลับกันมั่วไปหมดเลย
เพราะมันเป็นเป็นแบบช่วงที่เหมือนแบบ นาทีแบบฉุกเฉินจริงๆเพราะว่า
ใช่แล้วค่ะ
เหมือนแบบยังไงอะ พูดไม่ถูกเลยเออระเบิดแบบลงมาแบบอย่างเงี้ยดูสภาพหน้าพวกผมสิเนี่ยไม่น่าจะรอดออกมาได้แต่ผมเป็นไง
ระเบิดตูมตาม ยิงกันแบบโอ้โห
เหนือความคาดหมายรอดออกมาได้เป็นไงดูดูสภาพกางเกงผมยังไม่ได้ใส่มาเลยดูดิ รอดออกมากางเกงผมยังไม่ใส่เลยดูดู ดูเห็นไหม
แล้วการที่ยุโรปแบ่งเป็นสองขั้วจริงหรือเปล่าคะ
อืม จริง
จริง
มีประเทศอะไรบ้างคะ
ก็
ฝ่าย
พันธมิตร
ไตรภาคี
ต้องมี พันธมิตรเนี่ยต่อสู้กับไตรภาคี
อ๋อ
พันธมิตรมีอะไรบ้างนะ ก็มี ฝรั่งเศส อังกฤษ ซีเรีย อิตาลี รัสเซีย ยู เอส เอ
นี่คุณรอดกันมาสดๆเลยหรือเปล่าคะ
โอ้โหพูดถึงตอนนั้นมันเป็นอะไรที่แบบ
วิ่งมาแบบ
ถอดแล้วเลยเนี่ยดูสภาพพวกผมสิกางเกงเนี่ยเห็น
ปาฏิหาริย์
ไม่น่าแว่นผิดค่ะแว่นผิดค่ะ
ไหมบอก
Oh my god!
ขอโทษค่ะแว่นผิด
รีบรีบจับเลยรีบสงสัย
คุณใส่แว่นดำทำไมเหรอคะ
อ๋อ เอิญว่าผมนอนดึกครับ
แล้วคุณล่ะคะคิ้วเป็นไรคะ
อ๋อพอดีเพิ่งโดนปิงเกาะมา
โอ้โหน่าสงสารพวกคุณมากเลยนะคะเนี่ย ไม่มีอะไรจะพูดหน่อยเหรอคะมานั่งกันทำไมคะเนี่ย โอ้มันปานใจมากเลยนะคะ สงครามโลกครั้งนี้
คือผมพูดไม่ออกอะค่ะ
มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก พูดจากใจ คุณลองนึกสภาพตอนที่วิ่งกันเหมือนแบบ วิ่งอุอุตลุดมากเลยอะแล้วผมแบบ เจ็บปวดมาก ผมก็ต้องสูญเสียเพื่อนฝูงไปในกลุ่ม โอ้ เป็นอะไรที่เศร้ามากใช่ไหม น้ำตาไหล ตาไหลอีกแล้วอะ
ปิดด้านปิดด้าน
มันเศร้ามาก ถูกด้านแล้วใช่ไหม
ถูกแล้วถูกแล้ว
ดูดิถูกแล้วถูกแล้ว ที่ตาเล่นรอบหน้านะ
ขอบตาอุบาทค่ะ ใส่เถอะ
ใส่แว่นเถอะใส่แว่น
โอ้
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันเป็นอะไรที่
ช่วงหน้าเดี๋ยวมาพบกันใหม่นะคะ
เออ ดักเป็ด สารส้ม สมูทอีเบบี้เฟส
อยากสวยเหมือนอั้มต้องสมูทอีเบบี้เฟสเจล อยากสวยเหมือนอั้มต้องสมูทอีเบบี้
ไหมแล้วก็ถ่ายอีกรอบนึงถ่ายตอนเย็นๆอ่ะรู้สึกไม่ใช่ รอบแรกถ่ายไม่ทันรอบสอง